โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูกูสั่งแบนแม่งเลยสัตว์
เป็นเจ้าของเซิร์ฟเหรอ
โอ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรถชนรถชน
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวก็ตายห่าหรอกแม่ง โอ้ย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  เฮ้ยพี่แม่งคนเขาชนมั่วว่ะ
ไปละ ไปละ
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ไป
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR GAMER นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาในชุดของของของอะไรของลุงหมิงเหมือนเดิมเปล่า นะแต่งตัวใหม่วันนี้เป็นชุดสีขาวนะฮะก็วันนี้เราจะมาปั่นคนป่วนคนนะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปที่เอ่อกาลาดก่อนดีกว่านะโอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนั้นนะกันนะครับผมไปฮะ โอ้ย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 เอา
เอ้า นายนายมาขอโทษนะ
เฮ้ยชนเราทำไม เอา
เรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลโอ้ย เฮ้ยชนชนทำไมอ่ะ
เอ้า รถรถ รถรถมันออกไม่ได้
เฮ้ยแล้วไม่ไม่ประเด็นมันไม่ใช่ออกไม่ได้เว้ยประประเด็นคือนายชนเราทำไม
เราก็รถมันเบรกค้าง
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
รถมันเบรกค้าง
ฮัลโหลพี่พี่ปีดีปีพี่พี่เขาความเขาคันแดงเขามาชนผมอ่ะพี่
ผมเบรกค้าง
โอ้ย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 
Sorry ผิดคน
โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอผมอยู่เฉยๆของผมอะแล้วรถผมทำไงเนี่ย บิ๊กไบค์ฮัลโหลบิ๊กไบค์ของผมเนี่ยโอ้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 ย
อุ้ยชนชนชนรถชนรถเบรกค้าง
โอ้ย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 โอ
ไม่รู้เป็นไรอยู่ดีเบรกค้าง
้ไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
เบรกค้าง
โอ้ โหดูดูดูโอ้ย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  เฮ้ย
เบรกค้าง
เบรกเหี้ยอะไรค้างเงี้ยมึงอย่ามากวนตีนว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูกูสั่งแบนแม่งเลยสัตว์
เป็นเจ้าของเซิร์ฟเหรอ
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ๊ยรถชนรถชน
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวก็ตายห่าหรอกแม่ง
รถชน
โอ้ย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  เฮ้ยพี่แม่งคนเขาชนมั่วว่ะ
ไปละ ไปละ
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ไปละ
โอ้ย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 
ใจเย็นใช่เอานี่ก็อีกคน
Sorry
สงสัยเพิ่ง
เฟส
เฮ้ยต้อนรับผู้เล่นใหม่อย่างนี้เหรอ
มา เดี๋ยว แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปนี่ นี่ เอางี้เดี๋ยวเราจะใช้ให้นายแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคไหม
เฮ้ยผมผู้เล่นใหม่ฮัลโหลทำผมดีดีดิ มึงจะพาไปไหน
พาไปไอ้นี่ อ่า ผมเซ็ตตั้งที่ในธนาคารตำรวจ
นี่ไม่ใช่ธนาคารมึงบ้าวะเนี่ย
นี่ธนาคารตำรวจ
นี่สถานีตำรวจมึงจะพามามาทำไรฮัลโหล
ในร้าน stream ใช่ปะ
ไม่ได้ไร เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
นี่นี่
เข้าไม่ได้ฮัลโหล เฮ้ยเข้าได้เฉย เฮ้ยโปโปฮัลโหล
บายบาย บายบาย
เฮ้ยโป
ถ้านายเกิดนะก็อยู่อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยโปฮัลโหล
อ่ะ
เดี๋ยวกูผิดอะไรฮัลโหล
คุณดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงาน
มึงไม่ใช่พนักงานมึงไงมึงอย่ามึงอย่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้เดี๋ยวผมปล่อยแล้วกันโอเค
เฮ้ยถามหน่อยดิกูผิดอะไร
ก็คุณนี่ไงคุณกวนอ่ะ
กูอะไรกูขับรถของกูดีๆมึงมาชนกูถามว่ากูผิดหรือมึงผิด
ด่าละ คุณด่า เอางี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคุณไปเลยว่ะอ่ะปล่อย
เฮ้ยกูอยู่ไหน เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
นั่นแหละมีทางออกอยู่
มีไหนเล่า
เดินไปสิ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอมันบั๊กเปล่าวะโปเปล่าวะ แล้วมันจะไปยังไงต่ออ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วทางออกอยู่ไหนอะ เฮ้ยแล้วทางออกอยู่ไหนอะ เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยออกมาได้แล้ว แล้วกูอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้อะไรวะ
บาจ๊อด
โอ้ยโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกีย
โทษโทษ
โอ้ยโอ้ย
บใจเย็นโอ้โอ้
เดี๋ยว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 
เฮ้ยสอหอ
ฮะ
เฮ้ยไอคนนี้แหละที่มันอันนี้โอ้ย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 
ใครเรียกวะ
เฮ้ยมาชนกูทำไมอ่ะ
ใช่
มันมันนิสัยไม่ดี
พวกกูไม่เฟี้ยวแต่พวกกูเปิดไฟเลี้ยวเป็นอะ เอ๊ะเอาเรื่องวะ
ก็ใส่จะแลนะมี
นัวกันหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยทำไมมึงอยู่สภาพแบบนี้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าสงสารวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งขับรถชนนะฮัลโหล
อย่าเก่งแต่ safe zone
โอ้ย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 
อยากโชว์
อย่าเก่งแต่ safe zone เก่งจริงก็เดินออกมา
เฮ้ยดูแม่งดิ เฮ้ยดู เฮ้ยแม่งมาชนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ครับ
โอ้ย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  เฮ้ยแม่งโปรเหี้ย
ฮะ โปยังไง
เฮ้ยมึงอย่าให้กูได้พูดมากกว่านี้เลยฮัลโหล
เขาห้ามขับ รถชนใน
ไม่ไม่มันมันมัน
เซฟโซนเดี๋ยวโดน
มันนิสัยไม่ดีมันนิสัย
ทีถ่ายรูป
เฮ้ยถามดิว่าผมนิสัยไม่ดีตรงไหนผมทำอะไรผิดฮัลโหลผมขับรถของผมคุณก็
ไม่ดี คุณคุณ ชื่อคุณชื่อคุณ
ผมหน้าหมีเฮ้ยหมายถึงหมีก็แปลว่าแบร์เปล่าวะหมีหมีโคล่าอะไรอย่างงี้เปล่า แล้วไงอ่ะ ทำไมอ่ะผมชื่อผิดตรงไหนอ่ะ เฮ้ยประเทศไทยใครก็ได้ฮัลโหลมาดิมาดิโอ้
ชื่อคุณผิดชื่อคุณผิด อ่าขึ้นมาขึ้นมา
แม่งเกิน
ขึ้นมาดิ
เฮ้ย
เออมาคุยกับเราหน่อย
โอ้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 
นายมาคุยกับเรากัน
ไปไหน
นายนายนายมาคุยกับเรา
ไปไหนเล่า
มาตรงนี้ ใกล้ๆโรงพยาบาล
นายโปไม่เอาไม่คุยด้วยไม่เล่นด้วยฮัลโหล
เราไม่ได้โป๊มันก็ทำกันได้ทุกคนอะแค่นายไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่นายโป
โปเรื่อง
นายเข้าออกโรงพักได้ทั้งที่ประตูล็อก
โอ้ยมันก็แค่กด เอฟ ห้า สองแปดสองแล้วก็กดตัว X แค่นั้นก็ได้ละ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะอย่าอย่า
อ่าลองทำลองทำ
มันกดอะไรนะ
กด เอฟ ห้า
แล้วก็
เริ่มที่สองร้อยแปดสิบสอง
สองร้อยแปดสิบสอง
อ่าฮะ
ได้
แล้วก็กด X
แล้วก็กด X
อ่าฮะ
นายทำได้มากกว่านี้โหล
อ่าเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วเราจะไปไหน
เราจะมาคุยกับนายแต่มันต้อง secret หน่อย พอนายไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะปล่อยนายลงก่อน
อ่าฮะ
อ่าฮะ แล้วนายก็กลับหาทางกลับเองแล้วกัน
โอ้ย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  ฮัลโหล เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทำกันอย่างนี้ไม่ได้
หรือจะให้ หรือจะให้ปล่อยไกลกันนี้ ฮะ
ฮัลโหลเอาไปด้วย เดี๋ยวถามหน่อยถามพูดแบบผู้ชายนะ
ไปไหน อ่าฮะ
กูผิดอะไร
ชื่อนายกวน
อ่าเดี๋ยวคิดว่าชื่อนี่กวนแล้วคนที่ชื่อสอหอสองตัวสั้นๆน่ะไม่กวนกว่า
ไม่กวน
โอ้เกินทำเกินนายทำเกิน เราไม่ได้ทำอะไรนายเลยเราไม่ได้ประเด็นเราไม่ได้เจาะไปที่นายเว้ยเราขับรถของเรามาดีๆอยู่ๆนายมาชนเราแค่นั้นเองแค่นั้นเองจริงๆแล้วนายมาบอกว่าเฮ้ยชื่อเรากวนเฮ้ยมันมันมันก็เรื่องของชื่อป่าวะแต่มันไม่ไม่ดูพฤติกรรมการเล่นของคนนะหรอนาย
ชื่อนายกวนไง
โอ้เกินแล้ว
และ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กูสามมาได้มึงกับเอากูไปอีกอ่ะ เฮ้ยยังยังเฮ้ยยังไม่เกิดเลยอันโหลมึงจะไปไหน
ได้เกิดแล้ว
เอ้ย เอาอีกแหละเอาพากูลงไปอีกแหละ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้นายไม่กลัวโดนแบนเหรอวะมึงทำกับศพอย่างเงี้ย เฮ้ยตายซ้ำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตายซ้ำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยใช่เหรอ
กด test ก่อนกด test ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตายซ้ำได้ด้วยเหรอ
อ่าฮะใช่ดิ
เฮ้ยเกินมันยิ่งกว่าดักเกิดอีกนะ
ไม่ได้ดักเกิดก็แค่ตายซ้ำเอง
เฮ้ยเกิดไม่ได้ฮัลโหล เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้แล้ววงการเกมจะอยู่ยังไงเฮียมึงเอาโอ้โหมึงเกินแล้ว
นาย นายเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ใครยังไม่รู้จักเลยมึงมาใส่ร้ายอะฮัลโหล เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ เกมเกมมันมีกฎของมันอยู่ฮัลโหลอะไรวะ
ไปละ
โอ้คุณผู้ชมฮะ เจอเกรียนเข้าแล้วนะครับผมนะก็โอ้โหนาทีเกิดของผมแม่งยังไม่ทันได้เกิดกูตายอีกรอบนึงแล้วอ่ะมันยิ่งกว่าดักเกิดปะวะ โอ้แล้วกูมาทิ้งไว้ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้เกิน คนแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ไม่ดูดีฮะ คือหาทำไปเรื่อยอ่ะคืออย่างเงี้ยคือผู้เล่นใหม่ของเซิร์ฟที่เขากำลังหาเซิร์ฟเล่นอย่างเงี้ย เป็นการตัดพ้อนะครับเป็นการตัดพ้อทำให้เขาหมดกำลังใจในการเล่นนะฮะเอาเขามาทิ้งบ้างดักเกิดเขาบ้างอะไรเงี้ย ผมบอกเลยผมไม่แนะนำนะครับ ก็ GTA ก็ควรที่จะเป็นแบบที่แบบจะมีความเป็น roleplay นะถ้ามันเป็น roleplay นะ ถ้าไม่ใช่แบบ GTA ออฟไลน์อะไรอย่างงี้ก็นะฮะ ตอนแรกผมก็ไล่หาพยายามหาทำคอนเทนต์นะแต่พอนี้ผมไม่ต้องหาละผมได้แล้ว นะเดี๋ยวผมตัดเอาไปลงด้วยเนี่ยคอยดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ประจานนะฮะก็อยากจะให้รู้นะอยากให้ทุกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับระวังตัวด้วยนะครับว่าเจอคนแบบนี้ก็อย่าไป อะไรมากอะไรนะฮะโดนแล้วฮะจังหวะนี้ ท้อฮะโดยส่วนตัวผมเองผมก็ท้อนะครับถ้าเจอคนแบบนี้นะ คือคุยกันได้ไม่คุยฮะแต่กลับใช้คำว่าหมั่นไส้เออเห็นชื่อผมผมตั้งชื่อผิดตรงไหนผมชื่อว่าหน้าหมีอะอะ แล้วไงอะ โอ้เกิน เออเห็นเดือนเห็นตะวันสักทีอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกว่าจะออกได้กูอยู่ไหนของประเทศนี้เนี่ย ดูเอาผมมาปล่อยแม่งโคตรไกลคุณผู้ชม เหนื่อยใจกับคนแบบนี้นะครับ วันๆมึงไม่คิดจะทำอะไรเลยใช่ไหมฮะหาแกล้งคนกันคน เห็นกูเป็นผู้เล่นใหม่มีชื่อตัวสีขาวไม่ได้ แม่งปั่นกูแกล้งกูนะ ไอสัตว์ เอาไอ้เหี้ยเนิร์ดแค่นี้ก็วิ่งขึ้นไม่ได้ ควายเอ้ย อ่ะโอเคฮะก็ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วนะเจอแบบนี้ผมก็ไม่อยากเล่นนะครับนะก็ยังไงก็ ฝากแอดมินนะครับฝากดูแลนิดนึงนะฮะผมยังไงผมก็ว่ามันโปรนะมันเข้าออกโรงพักได้นะมันบอกว่าทำสูตรมันบอกมีสูตรอะไรก็ไม่รู้มันบอกให้กด เอฟ ห้า กดไปที่สองแปดอะไรไม่รู้ของมันอ่ะเออ ผมก็ฝากดูแลด้วยนะครับผมถ้าเจอคนแบบนี้เยอะๆนับวันนับวันมันจะอยู่ยากนะครับเซิร์ฟนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ยังไงฝากถึงแอดมินด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากหาเซิร์ฟเล่นก็ดูดีๆนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนระวังตัวเอานะฮะดูเป็นวิทยาทานนะครับไม่ได้ให้นำไปใช้หรือเนี่ยใช้จดจำอะไรทุกอย่างนะให้ดูพอเป็นสังเขปนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้หมดอารมณ์แล้วนะฮะไม่อยากทำอะไรแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายนะครับผม